สวัสดีครับ นายพันอีกแล้วนะครับ ฮะ สวัสดีครับผมนายพันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เย่
พี่พันช่วยด้วย
เย่เดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาหน่อย
พี่พันตีหนูหน่อย
ฮะ
ตีหน่อย
โอเคต่อ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหมืองที่ผมขุดเจอนะ อะไร ไม่เอา หนึ่ง หนึ่ง สอง สามมึงไปอยู่ตรงนู้นดิ โดด ไอ้ควายตีแม่งเลย มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเหมืองที่ผมเจอ
หนูเจอ
กูเจอมึงอย่าเถียง อะไรกูเจอมึงอย่ามั่วดิ
หนูเจอ
กูเจออย่าเถียง
เจอก่อน
นี่ไงเหมืองเดียว
เถียง
แป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาอีกทีเมื่อกี้บั๊ก
น้องยังกับ
โอเค
น้องยังไม่มาเอามาละ
เมื่อกี้บั๊กนี่คือเหมืองที่ผมเจอที่จริงมันมีเหล็กเพียบเลยขุดไปหมดแล้ว
ใช่
โอ้แหลกแหลกแหลก
น้องเจอพี่แพนเนาะใช่ไหม
ไม่กูเจอคนเดียว
น้องเจอ ท่านผู้ชมคะอย่าไปเชื่อพี่แพนนะคะ
อะไรนี้ช่องกู
พี่โก
ล้อเล่นออมเจอ
นั่น
ไอออมมันเจอ
ไง นั่นไง
ทางไหนนะที่จะพาไปดู
ทางไหนก็ได้ที่
หรือ
อะไร
ทางนี้มั้ง จำไม่ค่อยได้ เจอเมื่อวานนี้ เออ นี่ไง แถวนี้ผมจำได้ ผมเจอ spawner
ใช่
spawner แล้วไม่รู้ลืมแล้วตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้
เดี๋ยวกูค่ะ
ลืมแล้วมานั่งอะไรใกล้เนี่ย แถวนี้ผมจำได้นะ เจอ spawner spawner ซอมบี้ ผมจำได้แถวนี้ผมเจออยู่ โอ้ย
คุณ ABC คะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวมีไฟไหม
โอ๊ยเดี๋ยวเรา
โอเค สว่างหน่อย <coughs> spawner มันอยู่ไหนมันวะ
เดี๋ยวกลับบ้านกัน
อยู่ตรงนี้ที่เอามันขุดวะ
ใช่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
กูจะวางน้ำเพื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้สินะ
นี่ไง ที่ผมเจอลาวา โอ้ย
นี้
ถึงได้เห็นลาวาเต็มตัวผมนี่
วันนี้ไปนรกได้แล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหม ฆ่าวัวหน่อยได้ไหม
<coughs> ไปนั่งไกลๆไป
ฆ่าวัวหน่อย ฆ่าวัวได้ไหม
อันนี้ผมจะมาตักเพิ่มที่ผมเข้ามานี่ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ตักไปใช้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ปึ๊บโอเค โอเคไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ จริงๆผมตรงนี้ขุดไปถึง bedrock เลยแล้วก็ไปหาเพชร ที่ enchant สักทีแต่ต้องหา lapis ด้วยดิ lapis lapis อ๋อ แบบทางนี้แล้วกันนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันลงดูต่อทำไมกูไม่เห็นวะเนี่ยตายแล้วตายแล้วตากูตากู อ๋อมาหาพี่หน่อยเจออีกแล้ว อุ้ยมีเห็ดด้วยวะ เฮ้ยออมมาหาพี่หน่อย ลงเหมืองแล้วกันวันนี้ โอ้เหล็กเหล็กโอ้โห เหล็กเหล็ก วายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้แม่งเหล็กเยอะดี นะฮะ ตรงนี้แล้วกัน จะบอกน้องตันได้ว่าแล้วตัน ขุดขึ้นไปน่าจะเป็นน้ำ อุ้ยเหล็ก ก็เหมืองที่เราไปขุดกันเมื่อวานนี่ไง เราถ่านเราขุดไปรับน้องก่อน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
อันนี้
โอเคกลับมาต่อ
เก็บเห็ดได้ไหม
ต่อแล้วต่อเก็บไปเลย จำได้ว่า เจออะไรอยู่ไม่ใช่วะนี่ไง
เฮ้ยเจอเหล็ก
ไหนอ๋อ ค่อยบอกแล้วกันเดี๋ยวพี่ขุดให้ เดี๋ยวป่ะ มีข้างในอีก
ทำไมเราไม่ทำงาน
เฮ้ยขุดขุดขุด เฮ้ยมาตรงนี้ ไม่ยอมมัน อย่ามาอยู่ใกล้กู ตันละ อ๋อไม่ใช่ทางนี้มานี่ ทางกลับมันอยู่นี่มึงอย่างโง่ดิ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า แม่งวันในเนี้ยถ้าตามไม่ทันอะ ใช่ป่าวะไม่ใช่ทางนี้ โอเคเจอแล้ว เร็วๆดิ
หาทางกลับไม่เจอ
ทำไมหาไม่เจอ ครัวไปแล้วไหมเหรอ
ไม่มี
มึงคนหรือควายวะไม่หาไม่เจอ อ้าวกูหลงด้วยเลยทีนี้ตายละตายละกู ไป ทางไหนวะ นี่ไง ไหน ออมเร็วกลับบ้าน
หาอยู่เนี่ย
รอทางเนี่ย เดี๋ยวปั๊บ โอเคกลับไปอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่ที
น้องผมมันโง่ ไม่สนใจเลย น้องผมมันไม่จำทางไปอะ กูไม่ได้โง่เหมือนมึง นี่
เออพี่ฟ้าใจร้าย
ใจร้ายเหรอ
พี่ฟ้าใจร้าย
จริงเปล่า
เฮ้ย
จริง เปล่า เปล่า
ตำรวจ
เปล่า เปล่า ไปนอนแล้ว
ไม่นอน
กูนอนแล้ว <coughs> โอ้ย นอนแล้ว
เออ ออกไป ไป
มึงกล้านอนเตียงกูเหรอ มึงกล้านอนเตียงกู ไอ้ออมเร็วๆรีบๆนอน
พี่บอลน่ะตีหนูอ่ะพี่บอลด่าหนู
โอ้โห ก็มึง หาทางไม่เจอเองอะ โอ้ต้นไม้โตเพียบเลย เย่ขุดตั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 ด ต้องการรั้วต้องการรั้ว จะไปล้อหมู่บ้าน NPC อุ้ยมันโต อะไรเดี๋ยวขอตัดตอนพี่ตัดต้นไม้เสร็จแล้วกัน ผมลืมบอกไปลืมเปิดกล่องนี้ให้ดู ผมเจอสปาวซอมบี้แล้วผมเจอเนี่ย อ่านมาสองอันเลย อันแรกเจอที่หมู่บ้าน NPC อันนี้ จำได้ เอ๊ะ ถือว่าไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงจริงๆไปละ มาต่อ เจอหมูไอ้ออมออกมา ออกมา เอาหมูเข้าคอก เร็วๆ
เออดีมากดีมาก
ดีดีเด็กดีเด็กดีเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง ไหนวะ อ่ะชิบหายแล้วไง เฮ้ย ต้องไปหาแกอีกวะเนี่ย ไอ้ออมให้มันกินทำไม อ้าวด่ากูเหรอ ด่ากูเหรอ ก็กูจะตีให้มึงออกมาเอาปะเนี่ย มา กระโดด1 2 3ไป มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมู่บ้าน NPC ที่ผมเจอพาร์ท.5ผมตกใจมากเลย แล้วผมจะใช้รั้วล้อมหมู่บ้านนี้
หนูเจอ
แต่ว่ารั้วกูมีไม่พอ
นี่น้องมีรั้ว
สุดยอด
น้องมีรั้วอยู่
เท่าไหร่
หนึ่ง
ช่วยกูดีมากเลย
ผมว่า
พอง
ทำไม
หืม อะไร
แต่จะ
กูวางงี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่ไงได้ละ ทำเรื่อยเปื่อยกูตายแล้ว
ขอยืมทอดหน่อยนะคะ
ไอ้ออมท็อตที่กูก็มีโอ้ โห
ไม่เจอทาน
แล้วไงกูไม่สน ไปนะเวลาปิดคลิปแล้ว